ครับกราบสวัสดีครับกราบสวัสดีอ่า เอฟ ซี ทุกท่านและลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตามช่อง YouTube วิเชียรเชียงกงนะครับ อ่าจังหวัดกาฬสินธุ์อยู่นะขณะนี้นะครับอ่าวันนี้ทางร้านของเราก็จะมาพามาชมสินค้าที่ยังเหลืออยู่อีกนะครับ อ่ารายการต่อไปก็จะเป็นพวกลูกเฟียงท้ายนะครับ ลูกเฟียงท้ายนะครับที่ ยังเหลืออยู่ในร้านนะครับ มาชมทีละแผลเลยนะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็น อี ซู สองร้อย นะครับ พวกเฟียงแปดเฟียงเก้าของรถบัสนะครับอ่านี่ครับสภาพนะครับ อี ซู สองร้อย นะครับ แล้วก็ฟูโซ่นะครับ แล้วก็ร้อยยี่สิบนะครับอ่าพวกนี่ครับ อ่าขยับไม่อ่าพวกนี้ก็จะเป็นอ่าลูกเฟียงท้าย Hino แซด เอ็ม นะครับ ที่ทางร้านของเราแกะไว้นะครับ แกะไว้ขายนะครับ มีหลายรุ่นหลายราคาให้เรียกนะครับ เริ่มต้นหลักพันนะครับ ถึงหลักหมื่นนะครับ ตัวนี้ อ่าแล้วก็ก็จะมีพวกลูกเฟียงท้ายของพวกโตโยต้าพวกแปดสิบห้าแรง แล้วก็พวกอ่าหนึ่งร้อยสิบห้านะครับ นี่ครับ ราคามิตรภาพนะครับ ราคาหลักพันนะครับ พวก อ่าโตโยต้าพวก อีซู แปดสิบห้า พวกสี่ล้อกลางนะครับ ลูกเฟียงท้ายนะครับ พวกฮีโน่ เค เอ็ม นะครับ ราคาหลักพันนะครับ ครับดูสภาพนะครับ เหลือเยอะนะครับ พวกนี้เหลือเยอะ ราคาแค่หลักพันเองนะครับ อ่า แล้วก็จะมีพวกลูกเฟียงท้ายฮีโน่ เค เอ็ม นะครับ ครับ แล้วก็พวก อีซู เอฟ พี อาร์ นะครับ ส่วนมากของทางร้านของเราก็จะมีพวก อีซู เอฟ พี อาร์ จะเป็นอ่าเพียงเพลาข้าง ยี่สิบ นะครับ โตโยต้า หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ก็มีนะครับ อ่าหรือว่า อีซู หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็มีนะครับ ลูกเฟียงท้ายนะครับ นี่ครับ โดยสภาพรวมๆนะครับ อ่าพวกอ่า อีซู พวกร้อยแรง หนึ่งร้อยสิบห้า พวกนี้ก็จะลูกละ ห้าพันห้าร้อย นะครับ พวก เค เอ็ม ก็ ห้าพันห้าร้อย พวกอ่า อีซูซู แปดสิบห้า ก็ลูกละ สามพันห้าร้อย นะครับ มีเยอะนะครับ มีเยอะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามหรือว่าปรึกษากับทางร้านวิเชียรเชียงกงของเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกสโลนะครับ สโล อีซู เค ซี เอ็ม นะครับ ลูกละหมื่นกว่านะครับ พวก อีซู เค ซี เอ็ม ลูกละหมื่นหกเองนะครับ หรือว่าสโล ที เอ็กซ์ นะครับ ก็ราคาเดียวกันนะครับ ลูกละหมื่นห้าหมื่นหกนะครับ ก็จะเป็นพวกสโลอีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นอ่า อีซูล็อกกี้นะครับล็อกกี้ลูกละสองหมื่นกว่านะครับอ่าแล้วก็พวกฮีโน่นะครับสโลฮีโน่สิบล้อนะครับ ลูกละสองหมื่นกว่าสโลอินเตอร์ก็ลูกละสองหมื่นกว่านะครับสี่ speed นะครับ สี่ speed ก็มีหรือว่าสี่ speed ใหญ่ก็มีนะครับ มีหลายรุ่นหลายราคาให้เรียกนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นเกียร์นะครับพวกเกียร์นิสสันนะครับพวกนี้ก็ลูกละไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน นะครับ นิสสันลูกละไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน ครับพวกนี้จะเสื้อลายใหญ่นะครับเสียงใหญ่ อ่ะพวกนี้ก็จะเป็นเกียร์ฮีโน่ พวก เค แอล เค เอ็ม หรือว่าพวกเกียร์ อี ซู ที เอ็กซ์ หัวยาวรุ่นเก่านะครับ หรือว่าจะเป็นเกียร์ โตโยต้า แปดสิบห้า บี ยู นะครับอ่าเกียร์ โตโยต้า แปดสิบห้า บี ยู ก็หลักพันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเกียร์ล็อกเสื้อลายนะครับเกียร์ล็อกเสื้อลายลูกละ สองหมื่น กว่านะครับ และ เอช โอ ก็ลูกละ สองหมื่น กว่าเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ฮีโน่ครับเกียร์ฮีโน่แปดเกียร์ทางร้านของเราก็มีนะครับอ่าเจ็ดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยนะครับ อ่าลูกโน้นๆครับลูกโน้นนะครับ อ่าเกียร์ฮีโน่นะครับ ราคาทางร้านของเราต่อรองได้หมดนะครับต่อรองได้หมดและรับประกันด้วยครับรับประกันใช้ไม่ได้เอามาเปลี่ยนตัวใหม่ได้นะครับ หรือว่าลูกค้าอยากเอาแบบว่าไม่รับประกันทางร้านของเราก็ขายนะครับลดราคาเยอะนะครับถ้าไม่ได้รับประกันเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ บี ยู แปดสิบห้า นะครับ เกียร์ บี ยู แปดสิบห้า ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ เค แอล นะครับ เค แอล เค อาร์ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ อี ศูนย์ ร้อยสิบ ของเราก็มีนะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า ของเราก็มีครับ หนึ่งร้อยสิบ ปลายเล็กนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ โตโยต้า สิบสี่ บี สิบสาม บี นะครับพอมีให้เรียกนะครับ นะครับมีหลายตัวให้เรียกนะครับ หรือว่าจะเป็นเกียร์ อ่า อีซูแปดสิบห้าแรงนะครับราคาไม่แรงนะครับพวกนี้ราคาไม่แรง หรือว่าอ่าเกียร์ก็จะมีอีกลูกนึงนะครับเป็นเกียร์ฟูโซ่นะครับสิบ speed นะครับราคาทางร้านของเราก็ตั้งอยู่ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ อ่าเกียร์ฟูโซ่สิบ speed นะครับ เกียร์ฟูโซ่เกียร์ฮีโน่เกียร์นิสสันนะครับมีหมดให้เลือกนะครับ หรือว่าอะไรรถบัสก็มีนะครับเกี่ยวกับพวกเกียร์ตูดย้อยนะครับของพวกรถบัส อ่าเจ็ดเกียร์เดินหน้านะครับ อ่าหกเกียร์เดินหน้าเจ็ดเกียร์ถอยนะครับพวกตูดย้อยของรถบัสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์อีซูร้อยสิบร้อยสิบห้านะครับก็พอมีให้เลือกนะครับ เกียร์อีซูล็อกกี้เกียร์นิสสันนะครับ ดูดีครับ นี่ครับโดยสภาพรวมๆนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะครับ หรือว่าจะปรึกษาทางร้านของเราก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับว่าเกียร์ของเรามีรุ่นไหนบ้าง หรือว่ารุ่นอะไรบ้างนะครับหรือว่าเราให้รายละเอียดไม่ครบนะครับอ่า เอฟ ซี และลูกค้าก็โทรมาติดต่อสอบถามกับ ทางร้านวิเชียรเชียงกงของเราได้นะครับ ราคาหลักหมื่นอ่าหลักพันถึงหลักหมื่นนะครับ เอาไปใส่รถอีแตนหรือว่าจะไปใส่สิบล้อรถบัสของเรามีหมดนะครับ นี่แหละครับสภาพเกียร์ เค แอล เค อาร์ นะครับ หรือว่าเกียร์ อี เอช เจ็ดร้อย อ่า เกียร์ อี เอช เจ็ดร้อย หกเกียร์เดินหน้าเจ็ดเกียร์ถอยก็มีนะครับ อ่านี่ครับสภาพเกียร์ฮีโน่นิสสันนะครับ พวกเกียร์ พี โอ เก้า พวกนี้เกียร์ พี โอ เก้า ก็มีเยอะนะครับ หรือว่าเกียร์ อี เค ร้อยนะครับก็มี อ่ามาดูเกียร์ลูกนี้นะครับพระเอกของงานนะครับ เกียร์ฮีโน่แปดเกียร์นะครับเจ็ดเกียร์เดินหน้านะครับแปดเกียร์ถอยนะครับ หรือว่าจะเป็นเกียร์กลางของนิสสันก็ก็มีนะครับ เกียร์กลางนิสสันที่จะไปใส่รถนะครับ อ่านี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นสโลพวกฮีโน่อินเตอร์สาม speed อินเตอร์สี่ speed มีหมดนะครับ มาชมเลยนะครับ เข้าไป เข้าไป อ่านี่แหละครับสโลฮีโน่สโลอีซูทีเอ็กหัวยาวก็มีหมดนะครับสโลอีซูล็อกกี้ก็มีนะครับอินเตอร์ก็มี อินเตอร์สาม speed สี่ speed มีหมดนะครับหรือว่าสโลเรียวก็มีนะครับลูกเล็ก นะครับจะนำไปใส่รถหกล้อสิบล้อได้หมดนะครับ นี่ครับพวกที่มองรวมๆก็เป็นพวกส่วนมากจะเยอะคือฮีโน่ เค เอ็ม แล้วก็ร้อยแรง แล้วก็แปดสิบห้าแรงนะครับลูกเฟียงท้ายนะครับ หรือว่าจะนำไปเป็นทำดัดแปลงเกี่ยวกับเจาะบาดาลได้หมดนะครับพวกแปดสิบห้าร้อยแรงร้อยสิบนะครับ มีหมดให้เรียกนะครับราคาหลักพันนะครับพวกนี้ราคาหลักพัน สนใจก็ติดต่อเข้ามาเลยนะครับหรือว่าทางร้านของเราให้รายละเอียดไม่เพียงพอก็โทรมาปรึกษาสอบถามได้นะครับชอบตัวไหนทางร้านของเราก็จะส่งรูปภาพหรือวิดีโอไปให้ดูนะครับ ทุกอย่างที่เราพูดมานี่ก็ก็รับประกันหมดนะครับราคารับประกันหมด หรือว่าไม่รับประกันราคาก็ถูกกว่านี้อีกนะครับ นะครับสภาพโดยรวมๆนะครับ พวกอะไหล่ลูกเฟียงท้ายเกียร์แล้วก็สโลนะครับของทางร้านวิเชียรเชียงกงนะครับ ติดต่อสอบถามเข้า มาได้เลยนะครับเบอร์โทรเราจะขึ้นไว้หน้าจอช่อง YouTube วิเชียรเชียงกงนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์หรือ Facebook วิเชียรเชียงกงนะครับ นี่ครับสภาพโดยรวมๆนะครับ ครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับก็จะไม่พลาดคลิปต่างๆเกี่ยวกับพวกอะไรรถบรรทุกนะครับครับสวัสดีครับ